สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาทำเมนูลดความอ้วนจากยอดฮอปค่ะ อันนี้คือยอดฮอปที่ป้าอ้นเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แบ่งกินไปหลายรอบมากเลยค่ะ นี่ยังเหลือรอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะทำยำค่ะ วันนี้เอาแค่ยำหมูสับ ก่อนอื่นเราก็มาล้างผักก่อนเลยค่ะ ความจริงถ้ามีกุ้งด้วยก็น่าจะเป็นการดีนะคะ แต่ว่ากุ้งมันแพงค่ะ ป้าอ้นก็เลยใส่แค่หมูสับนะคะ เรื่องกินป้าอ้นจะเรื่องมากนิดหนึ่งนะคะ เนี่ยป้าอ้นจะเด็ดเอาเฉพาะอันที่มันอ่อนๆหักได้ค่ะ แล้วก็ สังเกตดู ว่าแบบไหนอ่อนแบบไหนเราขนาดพอกินของเรานะคะ จะเหมือนหน่อไม้ฝรั่งค่ะ จะเด็ดเอาเฉพาะอันที่อ่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าอ้นเอาไปลวกก่อนนะคะ ยอดฮอปลวกเร็วลวกนานแล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ความจริงลวกแค่หนึ่งนาทีก็สุกพอกินแล้วค่ะ เครื่องยำแบบแม่บ้านต่างแดนก็กินเท่าที่มีนะคะป้าอ้นจะใช้วันนี้พริกแค่สองเม็ดค่ะ ป้าอ้นกินเผ็ดไม่ได้ หัวหอมน้ำกระเทียมดอง มีมะนาว แล้วก็น้ำตาลกับน้ำปลา ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ สูตรแม่บ้านต่างแดนกินเท่าที่มี มีเท่าที่กิน แล้วก็อยากบอกว่าไม่มีผักชีค่ะ ลืมซื้อผักชีโอ้ยเนาะป้าอ้น ก็วันนี้ก็เลยใส่แค่หัวหอมอย่างเดียวค่ะ ปกติป้าอ้นจะใส่ อะไรนะซอสพริก แต่วันนี้ทำแบบเร็วๆนะคะ เพราะว่าป้าอ้นต้องรีบไปทำงาน เอากินเท่าที่มี มีเท่าที่กินก็ยังวะเดี๋ยวป้าอ้นขอตัวยำนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวป้าอ้นจะชิมให้ดูสักคำสองคำนะคะ เพราะว่าป้าอ้นต้องรีบเตรียมตัวไปทำงานค่ะป้าอ้นเข้างานกะบ่าย ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วนะคะ ชิมด้วยกัน อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ฝีมือคนยำค่ะ ไม่ไม่ใช่ ผักก็อร่อยด้วยนะคะ ผักมีรสหวานอร่อยกรอบ แล้วก็ไม่มีกลิ่นหืนนะคะป้าอ้นเคยยำใส่หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งก็ยังได้กลิ่นของหน่อไม้ฝรั่งค่ะ แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นค่ะ ไม่ทราบว่าจะรสชาติจะคล้ายๆยอดฟักแม้วบ้านเราหรือเปล่าคะป้าอ้น ป้าอ้นก็บอกไม่ถูกค่ะ แต่ว่าอร่อยทำได้หลายเมนูค่ะ อาหารฝรั่งก็ทำได้นะคะ ลุงชอบค่ะป้าอ้นชอบเอามาผัด ผัดกับเนย ทำเป็นเครื่องเคียงสเต็กให้คุณลุงนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัวกินต่อนะคะ แต่ก่อนปิดคลิปวันนี้เดี๋ยวป้าอ้นจะลงคลิปหรือภาพถ่ายรูปอาหารเกี่ยวกับยอดฮอปที่ป้าอ้นทำกินค่ะ เมนูแรกเรามาเริ่มต้นที่ผัดกระเพราหมูสับ เมนูนี้ถูกใจทั้งคนไทยและฝรั่งที่ชอบกินอาหารไทยค่ะ เมนูถัดไปคือแกงอ่อมเนื้อ ป้าอ้นใช้สูตรเดียวกันกับสูตรผักชีล้อมนะคะ ทุกคนไปตามดูได้ค่ะ เมนูนี้คุณลุงก็ชอบเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะถ้าใช้เนื้อติดมันด้วย อืม ยิ่งแต่หอมอร่อยแซ่บๆค่ะ ใช้แทนผักชะอมได้เลยนะคะ ยอดฮอปเนี่ยค่ะ เมนูนี้เป็นเครื่องเคียงอาหารฝรั่งนะคะ ป้าอ้นจะผัดกับเนย กระเทียมพริกไทย ตั้งใจว่าจะใช้แค่กระเทียมพริกไทย เอ้ย ไม่ใช่ เกลือพริกไทยค่ะ ผัดไปผัดมาคุณลุงเดินเดินมามองเห็นคุณลุงว่า โอ๊ย มันขาดนมสด เออ เนี่ยสังเกตดูพุงเราสองคนเพราะชอบครีมนมสดค่ะ มันก็เลยออกมาได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เรามาทานคู่กันกับซี่โครงหมูอบจ้า เมนูถัดไปใช้คู่กับกระเทียมป่านะคะ กระเทียมโทนป่า อันนี้ป้าอ้นทำเป็นซอสเห็ดนะคะ เห็ดผึ้งเลือดจากปีที่แล้วป้าอ้นเอาออกมาจากช่องฟรีซค่ะ ป้าอ้นจะใช้ดอกกระเทียมโทนในการทำซอสแทนหัวหอมใหญ่นะคะ ซอสป้าอ้นก็ทำสูตรแบบว่าตามใจป้าค่ะ เพราะว่าลุงบอกว่าเออวันนี้เธอโชว์ฝีมือให้ลุงทานหน่อย ปกติคุณลุงจะทำซอสนะคะ หน้าที่ลุงคือทำซอส อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงเหมือนเครื่องเคียงที่แล้วนะคะ แต่ป้าอ้นใส่เบคอนลงไปค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยชีส วันนี้เราทานคู่กับสเต็กเนื้อแล้วก็มันฝรั่งบดสำเร็จรูปจากซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้า ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ และกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า